มาติดตามสถานการณ์ระหว่างรัสเซียและยูเครนนะคะสหรัฐล่าสุดจัดหนักเลยค่ะเติมทั้งเงินแล้วก็ทั้งยุทโธปกรณ์ให้กับฝั่งยูเครนนะคะโดยการแถลงของนายจอห์นเคอร์บี้ค่ะโฆษกประจำสำนักงานความมั่นคงแห่งทำเนียบขาวนะคะก็ได้ให้ข้อมูลบอกว่ารัสเซียตอนนี้มีการโจมตีร้ายแรงทั่วประเทศทั้งห้างสรรพสินค้าอาคารอพาร์ตเมนต์แล้วก็สังหารพลเรือนที่บริสุทธิ์ทีนี้พอเจอเหตุการณ์แบบนี้ทำให้ประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นออกมาชี้แจงว่า สหรัฐจะยังคงสนับสนุนรัฐบาลของยูเครนและประชาชนของยูเครนตราบนานเท่านานเท่าที่จำเป็นก็คือจะมอบเงินช่วยเหลือทางทหารให้กับยูเครนอีก270ล้านดอลลาร์สหรัฐเป็นเงินไทยก็เกือบ 10,000 ล้านบาทนะคะแล้วก็จะให้ความช่วยเหลือเรื่องขีปนาวุธให้ยูเครนเนี่ยมีระบบขีปนาวุธเคลื่อนที่สูงคือฮิมาสนะคะเพิ่มอีก20ลำโดยระบบขีปนาวุธนี้เนี่ยมีความสามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำภายใน 80 กิโลเมตร อันนี้เนี่ยว่ากันว่าเจ้าฮิมาสเนี่ยจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมในการตอบโต้กับรัสเซีย ไม่พอค่ะ ยังมีโดรน Phoenix Ghost นะคะอีก 500 ตัว ซึ่ง Phoenix Ghost เนี่ยเป็นโดรนขนาดเล็กแล้วก็เคลื่อนย้ายได้สูงนะคะบินอยู่บนพื้นที่เป้าหมายเป็นเวลาได้นาน ก่อนที่จะกำหนดเป้าหมายได้ตามคำสั่ง ไม่พอค่ะ ยังมีกระสุนปืนใหญ่อีก 36,000 นัดความช่วยเหลือครั้งนี้อยู่ในแพ็กเกจ 40,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐที่สหรัฐนั้นอนุมัติช่วยเหลือยูเครนมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ทีนี้ทางรัฐมนตรีกลาโหมยูเครนก็เคยมีความหวังเอาไว้บอกว่าสหรัฐเนี่ยจะจัดหาตัวระบบขีปนาวุธเคลื่อนที่สูงให้ยูเครนอยากได้มากถึง 100 ลำ ซึ่งเขาก็มองว่าอันนี้จะเป็นตัวเปลี่ยนเกมให้ยูเครนเอามาชนะรัสเซียได้ แต่อีกทางหนึ่งค่ะ รัสเซียและยูเครนเนี่ยนะคะมีการบรรลุข้อตกลง ลงนามปลดล็อกการส่งออกธัญพืชร่วมกัน คือรัสเซียจะเปิดทางยกเว้นการโจมตีเรือยูเครนที่บรรทุกธัญพืชให้เดินทางไปตุรกีได้อย่างปลอดภัย ในการลงนามครั้งนี้ก็น่าสนใจค่ะ จัดขึ้นที่พระราชวังโดมาบาเช่ในกรุงอิสตันบูลประเทศตุรกีนะคะ เป็นการลงนามแยกกันของรัสเซียและยูเครน เริ่มที่รัสเซียพลเอกเซอร์เกย์ชอยกูรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยลงนามร่วมกับพลเอกอูลีฮี อาการัฐมนตรีกลาโหมของตุรกีโดยมีนายอันโตนิโอ กูเตเรสเลขาธิการสหประชาชาติร่วมลงนาม พอคิวต่อไปเป็นคิวของยูเครน ยูเครนก็มีรัฐมนตรีกระทรวงโครงสร้างพื้นฐานคือโอเล็กซานเดอร์ คูบาคอฟ ลงนามร่วมกับอากา มีเลขาธิการสหประชาชาติเป็นสักขีพยาน ทีนี้ข้อตกลงอันรอบนี้เนี่ยน่าสนใจตรงที่ว่ามันจะทำให้เกิดการระบายธัญพืชของยูเครนกว่า 25 ล้านตัน ที่ตอนนี้ติดค้างอยู่ที่ท่าเรือในทะเลดำหลังจากที่มีการโจมตีของรัสเซียนะคะ คือยูเครนเนี่ยก็จะล่องเรือสินค้านี้ผ่านไปทางทะเลดำจุดหมายจะไปที่ท่าเรือในตุรกีค่ะ โดยให้ทางตุรกีนั้นตรวจสอบเรือเพื่อคลายข้อกังวลว่ามีการส่งอาวุธว่าไม่มีการส่งอาวุธจริงๆนะคะ หลังจากนั้นจะปล่อยเรือล่องไปสู่ปลายทาง โดยรัสเซียในข้อตกลงคือจะไม่โจมตีเเรือขนส่งสินค้าของยูเครนในทะเลดำสหรัฐเองก็ให้ความร่วมมือกับการส่งออกสินค้าด้านอาหารจากรัสเซียด้วยนะคะก็คือบอกว่าจะไม่คว่ำบาตรทั้งธนาคารบริษัทเดินเรือและบริษัทประกันภัยอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจมันจะคลี่คลายเรื่องของการอดอยากสำหรับชาวโลกได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
คุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมมาติดตามเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ เรื่องของกัญชากัญชงแล้วก็กระท่อมต้องบอกนะคะว่า
ค่ะ
พืชทั้ง3ชนิดเนี่ยอย่างที่ทราบว่ามีประโยชน์มากมายมหาศาลนะคะถ้าเกิดว่าเราใช้ในทางที่ถูกต้องเรื่องของการแพทย์เรื่องของอุตสาหกรรมเศรษฐกิจเนี่ยนะคะมีข่าวเมื่อวานนี้น่าสนใจอยากจะเล่าสู่กันฟังนะคะตัวของคุณพรชัยปัทมินท่านเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทดร. CBD จำกัดบอกว่าบริษัท CBD เนี่ยคือผู้ให้บริการด้านกัญชากัญชงและกระท่อมระดับมาตรฐานทางการแพทย์เพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรมด้านสุขภาพที่เป็นประโยชน์ให้กับคนไทยทุกคนมีโรงงานเพาะปลูกจากต้นน้ำสู่การสกัดไปจนถึงปลายน้ำที่เป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพอันนี้น่าสนใจนะคะ
ค่ะ
โดยมีความเชี่ยวชาญทุกกระบวนการเลยตั้งแต่การเพาะปลูกด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงในโรงเรือนระบบปิด 100% ซึ่งช่วยให้ปราศจากสารกำจัดศัตรูพืชสารเคมีที่เป็นพิษทำให้ควบคุมคุณภาพประสิทธิภาพที่บุคลากรทางการแพทย์ให้การยอมรับอย่างเช่นนวัตกรรมอาหารเสริมยารักษาโรคผลิตภัณฑ์เพื่อความงามและผลิตภัณฑ์สำหรับสัตว์เลี้ยง นอกจากนี้นะคะทางบริษัทในเครือเนี่ยก็จะมีการต่อยอดธุรกิจออกไปด้วยอย่างเช่นดร.กระท่อมไบโอหรือว่ากระท่อมทางการแพทย์ธุรกิจที่เชี่ยวชาญด้านการสกัดและผลิตภัณฑ์จากการผลิตคุณภาพสูงดร. CBD คลินิกการบริการทางการแพทย์แบบ Healthcare และ Preventive Medicine ถึง 2 แห่งนะคะรวมทั้งมี Nutribis ซึ่งเป็นผู้ผลิตอาหารเสริมทางด้านสุขภาพผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์สมุนไพรกัญชากัญชงเวชภัณฑ์อาหารเสริมการันตีคุณภาพโดยมาตรฐานจาก GMP แล้วก็จะมีดร.เพชร CBD อันนี้จะเป็นศูนย์รวมผลิตภัณฑ์สัตว์เลี้ยงด้วยนวัตกรรมจากสารสกัด CBD สร้างสรรค์เพื่อสุขภาพสัตว์เลี้ยงด้วยโอ้โหน่าสนใจว่าสามารถที่จะต่อยอดขยายไปได้เยอะมากโดย
มีหลากหลายมาก
CBD นี่นะคะเล็งเห็นว่าการนำผลิตภัณฑ์มาใช้ในการแพทย์จะเกิดประโยชน์สูงสุดอย่างมาก สำหรับบริษัทดร. CBD เริ่มต้นจากการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ระดับ Medical Grade เป็นเวลา 2-3 ปีนะคะแล้วก็การศึกษาวิจัยนี่มีการรองรับมีหลักการที่ถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์และตอนนี้ค่ะถึงเวลาที่บริษัทจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการหลังรัฐบาลไทยได้มีการยกระดับส่งเสริมพืชกัญชากัญชงและกระท่อมให้มีภาพลักษณ์เป็นพืชค่ะ
พี่วิลลี่นะครับเป็นการเปิดตัวนะครับบริษัทบนเรื่องของทั้งการปลูกการสกัดนะครับแล้วก็เรื่องของ products เรื่องของคลินิกนะครับ มีผลิตภัณฑ์สินค้านะครับซึ่งวันนี้เราจะเปิด 3 แบรนด์นะครับก็ในเรื่องของดร CBD ก็จะเป็นเรื่องของ ผลิตภัณฑ์นะครับกัญชากัญชงนะครับซึ่งก็จะมีผลิตภัณฑ์ออกมาหลายแบบนะครับเราเริ่มงานทางด้านวิทยาศาสตร์ก่อนนะครับ เอาเน้นวิทยาศาสตร์งานวิจัยนะครับเรื่องของนวัตกรรมเป็นหลักแล้วเรื่องของการที่จุดยืนของเราบนเรื่องการปลูกแบบ medical สกัดแบบ medical ทำ R&D นะครับทุกอย่างอยู่ที่สุขุมวิท103 หมดนะครับแล้วก็ได้รับเรื่องของใบอนุญาตนะครับครบถ้วนในการประกอบกิจการนะครับแล้วก็สินค้าของเรานะครับ ที่ขายออกสู่ประชาชนก็ต้องมีอย.ครบถ้วนนะครับซึ่งผมกับพี่วิลลี่ก็เวลาเราคุยกันก็จะเป็นเรื่องสิ่งที่เราต้องตระหนักมากนะครับบนเรื่องของระดับความปลอดภัยระดับความเป็นพิษนะครับความคงที่ของผลิตภัณฑ์สินค้านะครับทุกๆสารสกัดจำนวนต้องออกมาเท่ากันมีสารในสารสำคัญภายในเท่ากันรวมถึงข้อสุดท้ายก็คือประสิทธิภาพนะครับบนเรื่องของ ผลิตภัณฑ์สินค้าซึ่งก็ต้องมีหลักฐานเชิงประจักษ์เป็นการเปิดตัวนะครับบริษัท
ทีนี้ส่วนพี่วิลลี่เนี่ยนะคะก็มาด้วยนะคะพี่วิลลี่คุณวิลลี่แม็กอินทอชเนี่ยนะคะก็มาจับมือกับดร
ค่ะ
CBD เปิดตัวดรเพชร CBD ศูนย์รวมของผลิตภัณฑ์สัตว์เลี้ยงด้วยนวัตกรรมจากสารสกัด CBD โดยโครงการนี้นะคะการพัฒนาเนี่ยก็มาจากการพัฒนากัญชงกัญชาอย่างต่อเนื่องเลยโดยเฉพาะยารักษาโรคต่างๆอย่างเช่นสุนัขแมวหากการพัฒนาสำเร็จลุล่วงด้วยดีก็จะพัฒนาไปถึงยาปศุสัตว์ประเภทอื่นอีกด้วยน่าสนใจนะคะอันนี้ถือว่าเป็นก้าวแรกของอุตสาหกรรม
ใช่ค่ะ
healthcare เลยที่ก็พัฒนามาจากกัญชากัญชงกระท่อมแล้วอย่างที่รายงานไปเมื่อสักครู่นะคะว่าทางบริษัทดร. CBD เองเนี่ยโอ้โหต้องผ่านการวิจัยการพัฒนาผลิตภัณฑ์ทุกอย่างถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วก็จะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับประชาชน
ใช่ แล้วสำหรับสัตว์เลี้ยงด้วยนะมันดีตรงนี้แหละค่ะหลากหลายมากๆ
เนี่ยนะคะ ใช่เขา ต่อยอดไปหลายอย่างหลายประเภทเลยนะคะอันนี้ก็คือเรื่องดีๆนะคุณผู้ชมแต่ว่ายังมีอีกเรื่องดีๆเรื่องนึงนะคะที่อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยมาดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลผิวหน้าให้สดใสด้วยติดตามจากน้องปิงปิงค่ะ
ค่ะ